กล้าพูดได้เต็มปากเลยครับคุณผู้ชมว่าเป็นบอลโลกที่มีการพลิกล็อกแล้วก็คาดเดาเนี่ย ยากจริงๆนะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าหลังจากที่ช่วงสี่ทุ่มเนี่ยเนาะก็ตัวเต็งอย่างเบลเยียมเนี่ยตกรอบไป แล้วก็ทำให้แฟนคลับเนี่ยโอ้โหเสียดายมากแล้วก็มีการแซวพี่ตู้พี่ตู้เย็นลูคาคูเนี่ยโอ้โหใช้โอกาสเปลืองนะมีโอกาสจ่อๆเนี่ยห้าครั้งปรากฏว่าพลาดหมดส่งผลให้เราจะไม่เห็นเควินเดอะบอย และก็ซุปตาของทีมชาติเบลเยียมต่อในรอบสิบหกทีมนะครับก็ตกรอบไปตามระเบียบแล้วก็โครเอเชียเนี่ยเข้ารอบไป ส่วนอีกทีมหนึ่งในกลุ่มนี้ก็คือโมร็อกโกนี่ก็พลิกล็อกเหมือนกันนะคุณผู้ชมพลิกล็อกเล็กๆเข้ารอบไปต้องบอกว่าโมร็อกโกเนี่ยฟอร์มดีเหมือนกันนะคุณผู้ชม แต่เมื่อช่วงตีสอง ของวันนี้นะคุณผู้ชมเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหญี่ปุ่นสร้างประวัติศาสตร์คุณผู้ชมหลังจากที่เกาะติดบอลโลกครั้งก่อนเราเนี่ยไปวิเคราะห์ว่าเฮ้ยญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะสุ่มเสี่ยงเพราะความประมาทอาจจะตกรอบ แต่ปรากฏว่าญี่ปุ่นสร้างประวัติศาสตร์ได้ครับงานนี้ พลิกชนะสเปนสองต่อหนึ่งแต่มันมีเรื่องให้ถกเถียง ก็คือประเด็นของลูกออกหรือไม่ออกเนี่ยคุณผู้ชม ปรากฏว่าในโลกโซเชียลเนี่ยมีการทดลองต่างๆนานาครับในการเอาฟุตบอลเนี่ยมาวัดดู ก็เห็นได้ชัดว่าบอลเนี่ยมันยังเหลื่อมอยู่นิดนึงนิดนิดจริงๆคุณผู้ชมแบบนิดนึงจริงๆ ก็ส่งผลให้ ญี่ปุ่นเนี่ย ทะลุรอบสิบหกและงานนี้ต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ย สำคัญนะคุณผู้ชม มันอาจจะเป็นลูกที่สร้างประวัติศาสตร์ให้แก่ทีมชาติญี่ปุ่นก็ได้ครับ สร้างประวัติศาสตร์ยังไงคือตอนนี้ รอบนี้ที่ญี่ปุ่นมาเนี่ยเขาตั้งเป้าไว้ที่รอบแปดทีมสุดท้ายใช่ไหมคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้ทะลุไปรอบสิบหกแล้ว แล้วต้องบอกว่ารอบสิบหกเนี่ยเข้าไปเจอโครเอเชีย พูดได้คำเดียวเลยว่า ไม่ง่ายและก็ไม่ยาก ถ้าญี่ปุ่นเน้นๆไม่ประมาทเหมือนนัดสองที่เจอคอสตาริกาเนี่ย เป็นไปได้นะคุณผู้ชมที่ญี่ปุ่นจะสร้างประวัติศาสตร์ถึงรอบแปด และคราวนี้พอรอบแปดเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วคุณผู้ชม อาจจะถึงรอบรองหรือเข้าชิงเป็นไปได้หมดนะสำหรับญี่ปุ่นตอนนี้ที่ต้องบอกว่าเป็น underdog ถือไม่มีอะไรจะเสียแล้วคุณผู้ชมเข้ารอบสิบหกมาได้เนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆแล้วฮะแล้วก็รอบสิบหก เจอโครเอเชียเนี่ย มันเป็นไปได้ที่ญี่ปุ่นจะชนะ หรือว่าจะแพ้ก็ได้ก็ไม่เสียหายคุณผู้ชมแต่ถือว่าญี่ปุ่นเนี่ย สร้างประวัติศาสตร์ได้แล้วครับเชื่อว่าญี่ปุ่นเนี่ย แหมถ้าพูดเอาจริงๆนะ อาจจะถึงรอบชิงก็ได้อันนี้ สามารถคาดเดาได้คุณผู้ชมเพราะต้องบอกว่างานนี้เนี่ยใจขึ้นมากๆสำหรับนักเตะ ของทีมยุ่นเนี่ยคุณผู้ชมฟอร์มแรงสุดๆอ่ะ นี่ก็เป็น เกาะติดบอลโลกในวันนี้นะก็เอาเรื่องประเด็นการถกเถียงมาว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบอลมันยืนยันจริงๆว่าไม่ออกนะครับมันเหลือคืบหนึ่งจริงๆครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเกาะติดบอลโลกก็จะมาสรุปบทสรุปให้คุณผู้ชมเนี่ย ได้รับชมกันอีกฮะหลังจากที่จบกรุ๊ปวันนี้นะครับ